Just bounce to this.
3 2 1เย้
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่สู่เกม Unturned นะครับ วันนี้ก็
อันเทนนะครับอินเทนอินเทน
วันนี้อยู่สู่เกม Unturned นะฮะผม วันนี้เราจะมาทำอะไรเรามาเล่นๆนะฮะก็คือ
มันจริงเหรอครับ อ๋อเหรอ
Unturned เนี่ยมันอัปเดตเยอะมาก ซึ่งผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว เสียงหมูหมากาไก่ก็อย่าไปสนใจนะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับ ก็กด
อุ้ยแรงแรงอ่ะ
จัมป์นะครับกดกระโดดเหมือนเดิมนะฮะ มุมมองก็กด
อันเนี้ยเหรอ
F นะครับเพื่อนบอกมานะฮะ
5 ทุ่ม 25
โอเคครับ
ทุ่ม 25
นี่ก็ผมก็รู้นะฮะคือกดกระเป๋า
เออ 4 ทุ่มดูผิด
สิ่งที่ยอดเยี่ยมก็คือกระเป๋าเนี่ยมันไม่เสมอไปเว้ยมันชุดก็ใส่ได้ใส่ของได้เยี่ยมมาก
อ่า ทำไม กระเป๋ามันก็สะพายได้ตลอดปะล่ะขอให้ใส่ของได้ก็ไปรอดแล้ว
ครับครับครับ <laughs> โอเคนะครับต่อไปนะครับให้ฝึกทดสอบในการต่อสู้นะครับในการยิงปืนนะครับ
เออให้มันรู้บ้าง
สำหรับคนอื่นนะครับก็จะเป็น จำพวก อย่างเงี้ยมุมมองก็
ยูโดปลอมเงี้ยเหรอ
กด H ก็ได้อะไรก็ได้มุมมองแต่ละมุมมอง แนะนำให้ยิงหัวนะฮะ
เออใช่ใช่สามารถเก็บเศษผ้ามาครับเป็นยาได้นะเว้ย
อะไรนะโบ๊ท
สามารถเก็บเศษผ้ามาครับเป็นยาได้สมุนไพรในป่า
นะครับผม
สมุนไพรสีส้มอ่ะเอามารวมกันจะกลายเป็นยา
นะฮะตอนนี้ก็ อย่าเพิ่งรู้มากนะครับก็คือตอนนี้อยู่บททดสอบของเกม Unturned นี้นะครับ นะฮะก็ต่อไปนะครับก็เราก็เจอกล้องวงจรปิดนะฮะปิดหรือเปิด โอเคครับนี่คือสำหรับเอาไว้ฮิวเลือดกับดามขาเล่นนะไม่ใช่ดามขาเล่นคือเวลาขาหักนะฮะเวลาตกจากที่สูงนะครับ โอเค อันนี้ก็เขาก็ให้สอนวิธีการใช้รถนะฮะรถจึงถูกต้อง เก็บน้ำมันก่อน โอเคขับรถด้วยกดตัว F นะครับผม โอเคครับ อ้าว แล้วทำไงทีนี้ <laughs> รถบัง ฮะ เขาก็ทดสอบในการ หมอบนะครับกด X นะครับแต่รถบังแล้วนะผมก็ข้ามเลยดีกว่า กด Z นะครับเพื่อหมอบนะฮะ ตามนั้นนะฮะ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรั้วนะครับ ปักรั้ว เนี่ยแหละแพทใหม่นะฮะ คือรถเนี่ยสามารถใส่วางอะไรก็ได้นะครับ รถคือรถไม่ธรรมดานะฮะ แต่มันเบาะกว่ารถคันอื่นนะครับ รถธรรมดา มันเหมือนรถคราฟอะครับ คราฟของนะฮะ รถคราฟนะฮะ โอเค ต่อไปมันเขาให้ฝึกทดสอบวิธีการใช้ไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าในทีนี้นะครับ ไฟฟ้าไม่ธรรมดานะครับ ใช้มันน้ำมันนะครับ แพทใหม่นี่มันทำให้ละเอียดขึ้นแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะ รู้สึกดีขึ้นนะยังไง
ถ้าไม่มีน้ำมันก็ไฟฟ้าไม่ทำงาน
นะฮะ แพทใหม่ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วนะฮะ เราจะไม่ต้องเสียเปลือง กับสิ่งที่เราสร้างไปนะครับ โอเค วางใส่อะไรก็ได้ มันสามารถเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ได้นะฮะ โอเค <laughs> วางกันตรงนี้นะ โอเคครับ กลายเป็นรถอะไรเนี่ย รถอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย น่าเล่น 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 สนุกละ สนุก สนุก สนุกจังเลย ใช้น้ำมันนะฮะ คือรถคันนี้มันจะเบาะกว่ารถคันอื่นนะฮะ เดี๋ยวแบบขอเก็บก่อน อันนี้ก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร นะตามนั้น <laughs> รถบ้านนะ กลายเป็นรถบ้านไปแล้วนะฮะ น่าจะทำรถบ้านได้มั้ง ต่อกับตรงนี้นะ ต่อกันเละเทะ แล้วนั่งรถได้ปะเนี่ย อย่าบอกว่านั่งไม่ได้แล้ว โอเคครับ นั่งรถได้นะฮะ โอ้โห รู้สึกแบบเก็บของนี่วางของได้หมดนะฮะ แล้วก็เดินทาง โอ้โห ไหนมา ทำไมมันถึง พังง่ายนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นรถที่แบบ โคตร มันคล้ายๆรถขนย้ายนะฮะ ดีนะฮะ ตามนั้นนะ เดี๋ยวผมพารถตกน้ำก่อนนะ โอเคครับ ตกน้ำแล้วนะ รถจมน้ำเรียบร้อย โอเค ไม่หรอก คือมันไม่มีอะไรหรอก <laughs> รถตกน้ำ มันไม่มีอะไรตัวอะไรโผล่ออกมาหรอก ข้อต่อไปนะครับ ก็คือการ อะไรวะ ตกปลานะครับ มันก็จะสอนวิธีการตกปลานะครับ จะตกปลาจากที่สูง แต่ไม่เคยได้ปลาสักตัว
เขาบอกว่าตกปลานี่ต้อง up skill ก่อนนะครับ
วิธีการตกปลา up skill นะครับ ถึงจะได้ปลาแบบเร็วๆใช่ไหม
แล้วเวลาปลูกผักนี่ก็ต้องมี up skill นะครับผมบอกไว้ก่อน
นะครับ ก็จะมีทริคดีๆจากพี่โบ๊ทเกมเมอร์นะครับ เดี๋ยวผมก็
เล่นมาก่อนเขารู้กัน
ผมเสนอกับเด็กใหม่นะครับ คือโบ๊ทเกมเมอร์นะครับ เพิ่งเปิด channel ใหม่ๆเลย สดๆเลย ก็อย่าลืมไปดูพี่เขานะฮะ
ครับผมครับผม
พี่เขาใจดีนะฮะ ถ้าเกิดยอด sub พันนะครับพี่เขาจะให้เงินล้านนะ
ทำไมขี้โม้จังเลยอะเนี่ย
<laughs> นะฮะ โอเค แล้วก็ให้ตัดต้นไม้นะครับ เมื่อกี้มีพัน ตัดต้นไม้เก็บเอาไปคราฟของนะฮะ ก็การทดสอบก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็วันหยุดนี้นะครับ วันหยุด 5 วันของเรา เราต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะฮะ เล่นเกมให้เป็นประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับ จากคำของลุงพีนะครับผม ถ้าใครไม่มีอะไรทำก็หางานทำหาเงินนะครับ ตาม แล้วแต่คนนะครับ ถ้าคนรวยไม่ทำงานก็แล้วแต่ คุณ <laughs> บอกทำไมวะ <laughs> โอเค มีการทดสอบเนี่ยข้างนอกมีอะไรเนี่ยไปดูนอกเรื่องแป๊บนึง เฉียด อ่ะ รอสักครู่ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับเกม Unturned นะฮะ ก็รู้สึกดูดีกว่าเช่นเก่านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบ๊ายบาย ขอลาก่อน อีจะเอาคำไหนกันแน่เนี่ย โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Smoke weed every day.